ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยววันเกิดเหลนเด้อพี่น้องวันนี้นะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอ้าว แม่ ก๋วยเตี๋ยววันเกิดเหลน ก๋วยเตี๋ยววันเกิดเหลนเอา โอ้ย เกิดเมื่อวานก็มีวันเกิดอ่ะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเป็นหม้อเอาคีบดีๆ เอา กินพี่น้องกิน กินเตี้ยวเตี้ยวมีกินกินเตี้ยวเตี้ยว ดีนะขี่แล้วแขกมาพอดี <laughs> นะถ้าบอกขี่ตายแน่
เออขี่ขี่เยอะๆนะจ๊ะ
ขี่ขี่เยี่ยวๆกินกินขี่ขี่เยี่ยวๆน่ะ นึกว่าจะยกหมอก๋วยเตี๋ยวมานี่ค่ะไอ้นิกมันตุยมา หืม
แล้วอะไรมันไปไหน
ไปละ นึกว่ายกก๋วยเตี๋ยวมานี่ค่ะไอ้นิกมันตุยมา บอกให้ไปกินพุ่น
เอามากระเป๋าไว้นอนไว้เนี่ย
บอกให้ไปกินพุ่น
แม่กวนไหมกวนกระดาษแก้เจือ
หืม
นี่อ่ะ
แพมเพิร์สแพมเพิร์ส เอาแพมเพิร์สมาให้ ของพ่อมันกล่องหนึ่งของยายกล่องหนึ่ง
หยัง
แพมเพิร์ส พ่อมันก็ใช้แพมเพิร์สเบอร์ M
อะไรกับเรื่องอ่ะ
แม่เฒ่ากับลูกเขย <laughs> แม่เฒ่ากับลูกเขยใส่แพมเพิร์สแข่งกัน คนละไซส์ เหลือลุงเลิมเนาะ เหลือลุงเลิม ยังไม่ได้ใส่
ก็ไปใส่ ไปใส่เป็นนกแล้วเนาะ
อืม
แต่เริ่มไม่มาเอาไม่เลิก
อืม เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวเสี่ยงเป็นถ้วยดีใจ ดีใจ ยายกินก๋วยเตี๋ยวเสี่ยงเป็นถ้วย ซื้อให้กินกับข้างเออ ซื้อให้กินกับข้างเออ ซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านกินถ้วยสองถ้วยนี่100 <laughs> เอาปัน100เนี่ย อืม เอาปัน100สองถ้วยนี่100ถ้วยละ50 บาท
เออไปยัง วัดเกิดลูกไอ้ป่าไอ้ป่ารู้
อยู่ด้วยไฟ
ไอ้ป่า
อืม เนี่ย สองถ้วยนี่100นะ
มื่อนี้มันไปในแม่เจ้า
ก็ลุกเฮือนมาจ้าลุกเฮือนมาจะไปกินก๋วยเตี๋ยวน่ะครับอันไปหาลุงส่งอ่ะ ไหนหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนอ่ะ
เออ
แตกตื่นกันน่ะหม้อก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่อยู่นี่ พุ่นไปกินพุ่นแล้ว บ้านโมงพุ่น ไปหาลุงช่องอ่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ลุงช่องก็แตกตื่น ไปกินไหน ส่วนบ้านม่วง ไปกินบ้านม่วงนู่น ยังบ่เอามาตั้งพี่ว่ะ
ไหน นี่อ่ะ
งง พี่มนต์ เอามาตั้งพี่ว่ะ เอาตั้งยังพี่ คนเกิดอยู่หุ้นน่ะ คนเกิดอยู่หุ้นน่ะ โตยังมาตั้งวันเกิดโตอ่ะ
เออ ลงเดี๋ยวจะเดี๋ยวได้นี่เดี๋ยวเนี่ย
ลุกบ่ได้แล้ว นอนแพบแล้ว นั่งไม่ได้แล้ว นอน นั่งไม่ได้แล้ว นอน นอนอย่างเดียว นั่งไม่ได้แล้ว ไปเอาสี่ขาเฮือนพี่ตอนน่ะ เอาไปหื้อแล้ว
เป็นกันทั้งสองอะ ได้แรงกว่า
เขยน้อยกับเขยใหญ่ ไผจะไปก่อนกัน บ่ฮู้จักรักษาตัวเก่ากับอันนี้ มันน่าตายเลยนะน่ะ มันไม่น่าจะเป็นเลยนะน่ะ กำเดียวมันได้เนี่ย
เอ๊ะ ตอนนั้นมันต้องอาบน้ำเลยล่ะ
ไม่ใช่ ลุงลงอ่ะ ลุงลงอ่ะ วันเกิดยายมันมาได้อยู่ พฤษภาน่ะ ที่ 3 ที่ 1 พฤษภา มันมากินก๋วยเตี๋ยวยายอยู่
ไหน
หัวโลงอ่ะ พอแม่อีต้อยตายอ่ะ หลังจากแม่อีต้อยตายอ่ะ ยุบเลยอ่ะ นอนเลยน่ะ ไปหาหมอเลยน่ะ วันเกิดยายน่ะ มันมาได้อยู่ มันยังมานั่งยิ้มอยู่นี่ดู เลี้ยงคนเฒ่าอะได้ทั้งบุญได้ทั้งบาป เดี๋ยวอะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งบาป <laughs> ได้บุญที่กินอิ่มกินเต็ม บาปที่ห่วงหาลูกก็จุมาอยู่นี่อยู่นี่อะ <laughs> เมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนไอ้ไก่มันปิ๊กเดิกจ้ะ ไอ้ไก่มันปิ๊กเดิก ที่ยายถามมามันมาหรือยังอ่ะ มาแล้ว มาแล้วน่ะ มันยังไม่มานั่นน่ะ หนูบาปแล้วน่ะ หนูจุยายหนูบาปนะ ว่า ได้ทั้งบุญได้ทั้งบาป เลี้ยงคนเฒ่านะ แต่บ่ว่าอีกบ่ยอมนอน วันนี้มันไป วันนี้มันบอกไปป่าซางแล้ววันเนี้ย
ไปลำปางอะ
ฮะ เมื่อเช้ามันบอกว่าไง มันบอกยายอะไร ไปป่าซาง วานไปลำปาง ก๋วยเตี๋ยวหมดถ้วย หัวไชโป๊น่ะ กินหลายๆ เนี่ย หัวไชโป๊มันหวานนะเนี่ย กินเข้าไป หัวไชโป๊น่ะ ล้างสารพิษ สารพิษอยู่ในตัวเนี่ย เปื่อยจะดี ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ได้กินก่อนเพื่อนเลยเนี่ยเนาะ หัวโจกมันเนี่ย หัวโจกมันได้กินก่อนเพื่อนเนาะ
ไอ้ไก่แม่เยอะเลย
พี่เต้ามันมาตอนไหน มันมาเอาหยัง
แม่ให้ใส่ชุดดำนะ
ชุดดำ ฮะ
แม่
มันเข้ามาหายายเหรอ
ก็เข้ามาให้กัน
มันมาหยัง มันมาถามหาหยัง
แม่เพิ่มอีแมวอะ
มาเพิ่มอีแมว
ไปเราก็ได้เหรอ ตอนนี้ห้องหาอีก
อ๋อ เป็นวันหยังมาฮ้องหาแต่กันเนี่ย สุเขาเนี่ย ว่าแล้วก็ไปพี่น้อง